สวัสดีครับผมนะครับผม ผมขวัญโบนะครับผมทางช่องอ่าพลายโดมนะครับผมนะครับ วันนี้เราพามาชมเด็กๆนะครับผมนะครับ คลอดใหม่นะครับผม เดือนนี้นะครับเดือนกันยาก็คลอดสี่เชือกเลยนะครับผมนะครับ สี่เชือกเลยนะครับ อืม นะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับเนาะทางช่องพลายโดมนะครับผมนะครับ อืม ตอนนี้ น่าจะคลอดอ่า แม่ที่สามนะครับเนาะของเดือนนี้นะครับผมนะครับ นี่นะครับ อ่า น้องน้ำตาลนะครับเนาะ เอาคลอดเป็นเชือกแรกนะครับ ผมนะครับของเดือนกันยานะครับ อืม อ่าต้นต้นไอ้ต้นต้นเดือนนะครับ ผม นะครับ อืม อ่า มาแล้วครับ มาแล้วจะเอแล้วนะครับผมนะครับนี่ คลอดต้นต้นเดือนนะครับ กันยานะครับ ผม น้องกล้วยน้ำว้านะครับ อืม อืม อ๋อนะครับ คุณแม่มาทำอะไรเนาะคุณแม่นี่อืม นะครับ ขอเป็นเชือกแรกเลยนะครับผมนะครับ ของเดือนกันยานะครับ กันยายนเดือนกันยาที่ผ่านมานี่ก็ คลอด ทั้งหมดสี่เชือกนะครับ ผมนะครับ เป็นช้างพังหนึ่งเชือกนะครับ ช้างพลายสามเชือกเลยนะครับ ช้างตัวผู้ก็เขาเรียกว่าช้างพลายนะครับ ช้างตัวเมียก็เรียกว่าช้างพังนะครับ ผมเป็นน้องกล้วยน้ำว้าเป็น ช้างพังนะครับ ผมนะครับ คลอดเชือกแรกของเดือนกันยานะครับ ผม เดี๋ยวไปดูเชือกที่สองก่อนนะครับผมนะครับคลอด หลังจาก น้อง ป้าไอพี่นวานะครับเนาะนะครับ พี่กล้วยนวานะครับ แล้วก็มีเชือกอีกสองนี่นะครับผมนะครับของเดือนกันยานะครับ เดี๋ยวจะได้เป็น อ่าไล่เป็นที่เชือกที่เชือกให้ชมนะครับ มาแล้วครับนี่ครับเชือกที่สองนะครับ ผม นะครับ อืม นี่เป็นช้างพลายนะครับผมนะครับ ช้างพลายนะครับผมอืม
ของเก่าชื่อ คนคนท่านได้ชื่อ หลาย หมดอ่ะพาดี ถ้าหมดอ่ะ ถึงถึงไม่ดีดมันก็ลั่นอยู่แล้ว
เลย
ไอ้ตัวปูยิงคัก ไอ้ตะปูนี่ขึ้นมานี่เขาไล่หนีเลยเนาะ การกับพ่อนี่เขาไล่หนีเลยไปอยู่ตัวเดียวนู่นไป
อยู่ไหน
ไม่ให้เข้าฝูงเขาเนาะ
ระเบิดนะ
บอเก่า ไอ้ซูบุรุ เรียกไอ้ซูบุรุ
อืม
เอามากล้วยเลยไหน
อืมเล่นกับคนดีเนาะ นั่นข้างนั้นเนาะ โอ้โหแล้ว
เป๊ะไปเนี่ยแหละขาหลังจับปั๊บเป๊ะเลยเนี่ย
อืม อืม อย่า ไม่ธรรมดานะครับนี่ มีแววตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
รถแล้วรถแล้ว
ยอกไอ้งามไปดิ
อืม
ยอมยอม
มาแล้วครับนี่นะครับ
ไม่เคยยอม
เป็นทางเพชรผู้นะครับเนี่ยก็นิสัยจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เนี่ยตอนนั้น
นะครับ <laughs> ค่อนข้างซนนิดนึงนะครับ อืม
ไม่ยอมนะ
ฉันได้ยอกไอ้งาม เอาหลายหลาย เอาเป๊ะตัว จับลูกจับ
อืม
จับอะไรจับขาอะไรก็ไฟก็ไฟจับขาอะไร
ตัวนี้
ขาอะไรสบายเลย
นี่คลอดเชือกที่สามนะครับเป็น เพศผู้เหมือนกันนะครับผมเพศผู้นะครับ ที่สามนะครับ เป็นลูกของพ่อพลายพรชัยเหมือนกันนะครับกับอ่า กล้วยนกน้องกล้วยน้ำว้านะครับผมเป็นไอพ่อด้วยกันนะครับ นี่ครับเชือกที่สามนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับนะครับ ไปดูใกล้ๆกันครับ ไม่ใช่ตะแม่กับตะปูคือกันเนาะ อ่ะปูกับตะแม่ต่างกันเนาะ นี่นะครับ ตัวนี้ซื้อยาตัวนี้ นี่ซื้อยาตัวนี้
ตัวนั้นคือ เรื่องละ เอ้ย
นี่ครับเชือกที่สามนะครับของเดือนนี้นะครับเดือนกันยานะครับผม
นี่ขานี่กัน
อืม
นี่ขานี่ไหม ขานี้
เออขนาดเป็นยาวแต่ขนาดเนาะ
ก็คือกันนะ
อืม
ข้อเดียวกันนะ
ดำนักกันเนาะ หูกันมาหูคือยาวกันเนาะ
ข้อเดียวกันเลย
อืม พอเดียวกันนะครับผม กับประภาพคนชัยครับผมนะครับนี่ครับ พอเดียวกันนะครับฝั่งนู้นก็พอเดียวกันนะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็พอไอเป็นของอ่ะไม้เมืองป่ะ
ไม้เมือง
ไม้เมือง
ตรงนี้เป็นของพรชัย
ตัวนี้ของตัวนี้เป็นของอ่าพระพายพรชัยนะครับผม อยู่ติดกันนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นของเป็นอ่าพ่อพายของอ่าไม้เมืองนะครับ ฝั่งนี้เป็น <laughs> ของพ่อพายพรชัยนะครับ ข้องผมสูงกว่าตัวนี้เลยของคุณไหม
เออ
คุณสูงกว่าตัวนี้เลย คุณนะ
แต่หางลูกนี่งามทุกตัว
อืม
งามทุกตัว
ไปดูเชือกสุดท้ายครับผม นะครับของเดือนนี้นะครับผมเดือนกันยานะครับ เดือนเดียวสี่เชือกเลยนะครับ เดือนนี้ที่มีบ่เดือนนี้ ตุลานี่มีบ่ บ่มีเนาะหมดแล้ว
เดือน
หลังหลังปีใหม่
เดือนเดือนไม่เดือนไม่
หลังปีใหม่เนาะหลังปีใหม่บ่
ใช่
หลังปีใหม่น่าที่มี
อ๋อมือมือเลยพี่อยู่นี่
สวัสดีครับ รอเชือกสุดท้ายของเดือนนี้ครับผม ยังนอนอยู่นะครับ นอนหลับนะครับ นอนดีดินี่ มันเช้าแต่เช้าก็นอนเองเนาะ นอนดีจริงๆเลย กินนอน ใหญ่ครับตัวนี้นะครับ ว่าแม่ก็ใหญ่นะครับพ่อทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ นี่เป็นเชือกท้ายครับของเดือนกันยานะครับผม เป็นอ่า ช้างพลายนะครับผม พลายนะครับ เป็นลูกของอ่าพลายพ่อพลายไม้เมืองนะครับผม ฝั่งนู้นนะครับนี่นะครับเป็น ลูกของอ่าพ่อพลายไม้เมืองนะครับผม เดี๋ยวนี้ยังนอนหลับอยู่นะครับผม ว่าเพิ่งคลอดได้ประมาณ สามสี่ วันนะครับ ที่ผ่านมานะครับผม คลอดหลังเพื่อนนะครับแต่ตัวใหญ่กว่าเพื่อน ส่วนตัวนู้นนะครับพอพันหลักอยู่นู้นนะครับผมนะครับนู่นนะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวจะนับไปดูนะครับผมนะครับ นับไปชมนะครับนับนับให้ดูนะครับ นี่ครับอืม นี่ครับเชือกคลอดคลอดเป็นเชือกแรกนะครับผมนะครับเชือกแรกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เชือกที่สองนะครับตัวนี้เชือกที่สองนะครับเชือกที่สองนะครับ เชือกที่สอง ครับ ฝั่งฝั่งนู้นนะครับนี่ เชือกที่สามนะครับนี่ครับที่สาม นะครับเชือกสาม นี่นะครับ เชือกที่สี่นะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม นี่นะครับ ยังนอนอยู่ครับยังนอนอยู่
โอ้ ฮะ ไม่ ลอยเจาะตรงมือต่อ
ครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะนะครับ ขอตัวก่อนนะครับผม นะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับผมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะผมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะครับ สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้าจะพาชมอีกนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ